เห็นเขาจอดอยู่ค่ะทีนี้หนูก็เลยชะลอรถสักพักหนึ่งเขาก็ ขับรถออก
ฝาแดง JSB นะครับ
มาแล้วก็เห็นเขาสายไปสายมาแล้วหนูก็เลยเออตำรวจก็เลยหยุดรถ
15.89 เกรน
ถ่ายคลิปค่ะแล้วก็ ถ่ายตามเขาไปสักพักหนึ่ง
5.51 นะครับ
ล้มค่ะ ก็เลยคิดว่าเขาเมา
เบอร์ 2 นะครับ
ถ้าเราดื่มหรือ เมาจริงๆก็ ไม่ไหวก็อย่าขับดีกว่านะคะเพราะมันก็อันตรายต่อประชาชนคนอื่น
FX สวีเดนนะครับ
ล่าสุดเห็นบอกวันนี้ผู้สื่อข่าวเราลงไปสอบถาม
นัดที่2นะครับ
ผู้กำกับใช่ไหมคุณจรด
ตั้งลม แค่100 บาร์นะครับ ตัว สปริงตัว วาล์วตัวอะไรเนี่ย ปรับแต่งนิดหน่อยนะครับ เปลี่ยนจากคลิปที่แล้ว ยิงฝาดำคราวนี้จะมา ยิงฝาแดงให้ดูนะครับ
พอแล้วฮะไม่พบไม่ขึ้นแม้แต่เปอร์เซ็นต์เดียวแต่ประเด็นก็คือตำรวจรายนี้มีอาการป่วยส่วนตัวด้วยโรคลมชักจึงทำให้ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้และผู้กำกับ
5 นัดนะครับ เป้าแรกผ่านไปนะครับจะยิงเป้าที่ 2นะครับ กระโปรงลึกนะครับตัวนี้
เอาเอกสารมาให้ดูด้วยนะฮะเป็นเอกสารเป็นเหมือนกับเป็นความเห็นแพทย์นะคุณผู้ชมครับ
ดูเหมือนกลุ่มกระสุน นี่เลยจะลงต่ำนิดนึงกระโปรงลึกนะครับกลาง
ความเห็นแพทย์เขาเขียนเอาไว้เลยว่ารับยากันชักเป็นประจำที่โรงพยาบาลรัตนบุรีความเห็นก็คือเป็นอุปสรรคต่อการปฏิบัติงาน
เป็นว่าผมจะ ยิงที่เดิมแล้วกันนะครับ ยิงตรง
กลุ่มงานจราจรเห็นควรให้พักงานแล้วไปปฏิบัติงานด้านอื่นแทนเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะจบนะฮะกับประเด็นดราม่าคือบางคนที่อย่างที่คุณวุฒิบอกว่า
กลางเป้าที่เดิมแล้วกันนะครับ คลิปนี้จะเปลี่ยนเป็น ใช้ฝาแดงนะครับ 15.89 ยิงที่ ระยะ 90 เมตร ใช้ปืน PCP แรงดันสูง FX สวีเดนนะครับ คลิปนี้จะยิงผ่านสโคปแคมที่เป็ดนักล่าทำเองนะครับ จะได้เห็นภาพตอน กระสุนกระทบเป้านะครับ ก็ใช้เป็น เป้าชนิด เรียกได้ว่า แสดงผลของกลุ่มกระสุนนะครับ กำลังขยายตั้งไว้ที่24เท่านะครับ โอเคครับ เอาเป็นเป้าละ5นัดนะครับ เดี๋ยวยิงเป้าที่อยู่ข้างบนก่อนนะครับ คลิปนี้ผมจะยิงแบบ เผื่อเส้นเล็งนะครับ นัดที่1นะครับ เล็งตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ นัดที่2นะครับ นัดที่3นัดที่4 5นัดนะครับ เป้าแรกผ่านไปนะครับเดี๋ยวยิงเป้าที่2นะครับ ดูเหมือนกลุ่มกระสุนจะลงต่ำนิดนึงนะครับจากจุดศูนย์กลาง เป็นว่าผมจะยิงที่เดิมแล้วกันนะครับยิงตรงกลางเป้าที่เดิมแล้วกันนะครับ นะครับ กระสุนลงต่ำนะครับแต่ก็ยังอยู่ในวงกลมสีดำนะครับ นัดที่2นะครับ เหมือนจะมีลมนะครับกระสุนออกข้างนิดหนึ่งนะครับ นัดที่3นะครับ นัดที่4นัดที่4ไม่เข้าใจว่าออกขวาออกข้างนิดหนึ่ง นัดที่5อ้าว นัดที่4กับนัดที่5ไปอยู่ด้วยกันนะครับ งั้นเดี๋ยวลองใหม่อีกนัดหนึ่งนะครับนี่เข้า100 รูเลยนะครับแต่ว่าไปอยู่ด้วยกันอยู่อีกฟากหนึ่งนะครับ เดี๋ยวลองดูอีก แถมไปอีกนัดหนึ่งนะครับ โอเคครับ เมื่อกี้น่าจะเป็นเพราะลมนะครับ11 นัด กระสุน ฝาแดง ที่ระยะ90 เมตรนะครับ เดี๋ยวไปเอาเป้ามาดูใกล้ๆกันนะครับโอเคครับ เอาเป้าที่ยิงมาดูกันใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ กลุ่มแรกนะครับ วัดจาก จุดศูนย์กลางนะครับ ของเป้า ตัวนี้ 2.6 มิลนะครับ 2.6 มิลก็ ประมาณ 1 นิ้วนะครับ1 นิ้วเกินมานิดเดียวนะครับ นี่คือกลุ่มแรกนะครับ กลุ่ม2เนี่ยมันจะมีกระสุนแยกออกมาเป็น2กลุ่มนะครับ กลุ่มนี้เล็กอยู่ประมาณ ด้วยเวอร์เนียเลยนะครับ กลุ่มนี้วัดจากสุดจุดกลางได้อยู่ 2.1 มิลนะครับ จังหวะนี้เข้าใจว่าน่าจะมีลมนะครับ ทำให้มี กระสุน2นัดนะครับที่แยกออกมา ที่ยิงต่อกันนะครับน่าจะเป็นนัดที่ 4แล้วก็นัดที่5นะครับ พอยิงแถมไปนัดที่6เนี่ยกระสุนกลับมาอยู่กลุ่มเดิมแต่ว่ากลุ่มนี้ ขยับออกมาเป็น 4.2 มิลนะครับ ก็ ประมาณนิ้ว6หุนนะครับ นิ้ว5หุนนะครับโอเคโทษทีครับ เกือบนิ้ว5หุนนะครับ โอเคครับ ทั้งสองกลุ่ม ที่ระยะ90 เมตรนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมใช้ลูกฝาแดงนะครับ ลูกฝาแดงเนี่ย จะต่างกันตรงที่ ท้ายกระสุนนะครับ ตัวนี้ท้ายกระสุนจะลึกนะครับ เดี๋ยวโฟกัสกันนะครับโอเคครับ จานกระสุนจะลึกนะครับอันนี้เป็นฝาแดง ถ้าฝาดำเนี่ยจานกระสุนจะตื้น โอเคครับ ก็ ยังไม่ได้ยิง100 เมตรให้ดูนะครับยิง90 เมตรให้ดูกันอีกรอบหนึ่งโดยใช้ กระสุนฝาแดงนะครับก็ ดูแล้ว กลุ่มไม่แตกต่างกันนะครับ กลุ่ม2 เซน หน่อยๆนะครับ ก็ถือว่า พอใจนะครับสำหรับกลุ่มกระสุนขนาด90 เมตรนะครับ ก็คลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับขอบคุณครับ